เล่นอะไรดีอะ
กดให้เลยเดี๋ยวกูมาไปหาอะไรกินแบบ
เอาอะไรดีอะนึกไม่ออก
Kinesis.
โถแล้ว music ประกอบใหม่นี่รู้สึกมันจะเล้าไปไหนวะ จะดีหรือ
เฮียซื้อแล้วเหรอ
เออซื้อแล้ว
เด็ดจ้ะ
มันนิ่มอ่ะ
กูเชียร์ให้มึงวาเดนมากกว่า
ไอ้เฮียบอกมันก็นิ่มเลยเฮียทำไมไม่นิ่มมันโกงดิซ่า
กูเชียร์วาเดนมากกว่าวะ
โอเวอร์เดน normal กูไม่โหดนะ
เฮ้ยกูเนี่ยแหละไอ้สัส
Prisoner.
Cosplay convention.
ใช้เลคาโร่มาเนี่ย เงินเหลือเงินเหลือเงินเหลือ
A real game master stacks the deck in her favor.
เออตอนนี้เหลือ170
Actual cards, no proxies.
มันรวยจริงๆ
ตัวเท่าไหร่วะไหนมาซื้อมั้งดิ
เท่าปกติอ่ะ
โคตรโหดแต่ตัวเนี้ย ทาโร่ ตัวแม่งเล่นอย่างมัน
กูเล่นได้ทุกตัว
กูเห็นคิ2,000มาแล้ว
เฮียแดกเลยทาโร่กินไว้สัตว์สีเหลืองเลย มีโปรตีนสูง
<laughs> โหดด้วยทาโร่เนี่ย
ทำไมกูอ่านแครอทวะ
ทำเขียนแทรอทอ่านว่าทาโร่
Let's roll.
เฮ้ยงั้นกูกลางจะดีเหรอวะ
กลางไปเลย
การมีอะไรเกิดขึ้นโทษมึงนะ
State.
นั่นไง เฮ้ยตอนนี้แคนนะเว้ย
Let's roll.
เอาจริงป่ะ
กูเองกูเองกูเองมา
เอาเปลี่ยนเลยเหรอ
Choose your destiny.
เอางั้นเลยวะ
My turn.
เอาไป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 
มันกลัวเนี่ยว่ะ
เออเออ
เปล่าเปล่ากูอยากกลางอยู่แล้วไม่เคยเล่นตัวนี้
โอเคโอเค
Next stage.
ครับก็ตอนนี้นะครับ55เจอแคน M6CC นะครับก็มีพี่นุกเล่น Puppet Master แคนเล่นน้ำมันลา บิวเล่น Prisoner
ออกเคนเจโร่กับบัตเตอร์ไฟ
925 ผมเล่นฮีโร่ใหม่ครับทารอตแล้วก็มีรับโซดี้เป็นอูเล่นครับผม
สุดตีน
ไม่มีพี่หนุ่ยเล่นนะครับ ตอนนี้
Let's roll.
เหี้ยเลยคุยโทรศัพท์
ใครคุย
ลืมบอกคีปเลยกู
Moving D20 spaces.
จะเอาฮึ
Next stage.
สวยบิว
แม่หายหมดนะมึงระวังนะ
ตามไป
ไม่โดนว่ะ
Moving D20 spaces.
เอา
ยี่กูตายแทนบิวอย่าขวาง
ตาย
Destiny. You asked for it.
รอกัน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 
โอเค
Next stage.
เนี่ย
ไม่รอดเฉย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เอา
โอ้ยฟาดตายปะ
คือถ้ากูวิ่งไปต่อได้แต่กูตายด้วยไง
เหลือขี้กูยังมี skill ดึงไว้อีกที โอ้โหเสียงแม่งแตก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 สัตว์เสียงกับรถไถนาไอ้เหี้ย
งึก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 เลยเนี่ย
ได้เฟิร์สแล้วแหละ
ยังมี skill อะไรเหลืออีกเนี่ย
เหลือแต่มาร์คหัว
ไอ้ยังมี skill อะไรเหลืออีก
มาร์คหัวอย่างเดียวอะทำอะไรไม่ได้
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
ได้หมด
ไปกันเลยสิวะ ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครเอ็งจะหนาวมันคนหรือขี้กันวะ
ว้า
ตามลงไปครับ
ต้องเล่นแบบ normal ดิวะ ต้องเล่นแบบ CM
Moving D20 spaces.
เอาสเต็ปแก๊งสเต็ปแก๊ง
Whoa, this is the biggest cosplay convention
ยังไม่ออกเลยเดี๋ยวดูก่อน
Next stage.
เกม
เฮ้ย
น่าจะออก
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
โอ้
Choose your
ตันได้ตัวหนึ่งเอาเลย
Moving D20 spaces.
เนี่ยเอาเลย
Player 2.
ว้า
My turn.
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
Choose your destiny. Next stage. Attack the weak point for massive damage. Let's roll.
บิวเอารุนบน
My turn. Let's hope your armor save is high enough. Moving D20 spaces.
มันป้อมกัน
โหกาเซียสว่ะ
Next.
เนี่ยมีอะไรไหม
มี ได้2 skill อ่ะเอ้ยได้หมดเลยได้หมดเลยอ่ะ
Moving D20 spaces.
เนี่ยเดี๋ยวกูไป skill มันเห็นว่ะ
Choose your
เอ้ยไม่เห็น
เรียกบูดหาย
เนี่ยเอาละที
โอ้ยเวแล้ว
Gods of metal, grant us strength!
สวยว่ะ
จะรอดยากว่ะ
ถอยเลยถอยเลยมาหมด
Weak point for massive damage.
มึงมาเก็บตกกันเลยพวกมึงอะ ว่อง
โอ้ยถ้าได้นะ
เนี่ยบิวจะได้หมดเลยเนี่ย เอาก่อนเลย
ไปถอยเถอะ
โอ้เยอะบิวไม่ไหวแล้วไหวปะวะ
วิวสี่นะ
ไอ้เหี้ยบิวไอ้เหี้ย
โอ้โห
รอเฮียแทนก่อนดิ
เหลือ ขาบูไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไงไง
ลา
แทนว่อง ถอยเลย
เชียร์ว่ากูจะมาถึง
เดดวูดนะเดดวูดสักตัวนึง
ลิงลิงไอ้สัตว์ลิง
One has entered the game.
เดินมาแทนเดินมาเดินมา
Stage.
เดินมา
ระวัง Serial killer.
เอากูตายจนได้ไอ้สัตว์
ก่อนเลย
Let's roll.
บิวถ้ามึงรอกูเมื่อกี้อีกนิดนึงนะ
เนี่ยติดแล้ว
Moving D20 spaces.
เปีย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไป skill มันชิ่งดีว่ะ
Let's hope your armor save is high enough.
นี่โคตรแรงลิงเหี้ย
skill จริงจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจักเลย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ฮิวที
เฮ้ยมีเดดวูดว่ะ
Choose your destiny. My turn.
ไอ้เกือบโดนเนี่ยโดนทีมันร้อง มา เมียนตีแล้ว
Choose your destiny. Attack their weak point for massive damage. My turn. Oh, you messed with the wrong otaku.
มันล็อกมันล็อก
เฮ้ยเฮ้ยเฉียดขาเฉียดขา
Choose your destiny.
ดูรูนแป๊บนึง
Whoa, this is the biggest cosplay convention I've ever seen.
ได้เทมทำมาหากินแล้ว
ขอได้ไปบิว ตาย
Let's roll.
โหแรงจังวะ
My turn.
โอ้ยแรงดิดอกละ100 กว่านะตอนนี้นิดอะ อุ้ย
Choose your destiny.
ตายเลย
ดูเลยปะเนี่ย
ให้ว่องให้ไว
Choose your destiny. Player two! Attack their weak point for massive damage. Let's hope your armor save is high enough. You asked for it. Oh, you messed with the wrong.
ตามหลังกูมาตัวหนึ่งแค่นี้สิ
เห็น
ไปหาดิหาที่ฟาร์มเนี่ยหาว่า
ต้องเอาแล้วแหละ
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
Grant us strength! Let's roll.
ใช่สัตว์
Otaku.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Let's hope
ไม่ทันหรอก
สโลว์ให้แล้วเนี่ย
ทันไหวเหี้ย
ไม่พอ
ถอยเลยถอยเลย
เกี่ยวไม่ได้ถอยเลยถอยเลย
หมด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 
อย่าไปหิวมากดิ
Moving D20 spaces.
normal เนอะ
หมดทุกอย่างนะ
บอมยังไม่แตกเลยสัส
เฮ้ยมันแห่มาแล้วนะกลับเถอะกลับเถอะมันแห่มาแล้ว
มาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วถอยเลย
Moving D20 spaces.
กลับกลับกลับ
แยกแยกแยก
Let's roll.
ลุนบนลุนบนโอ้ยเฮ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 ้ย
Yeah.
ไอ้เหี้ยใครเป็นเด็กหลงทางวะ
Tap the decoy for massive damage.
กูเนี่ยหลง เดินเอารูหน่อยนึงไม่ได้เลย
Next stage. Let's roll.
กลางกลาง
โอ้ไม่มีเลือดเลยอ่ะมีเจนปะ
นี่ไงเจนไง
เอ้า double damage
เอามีในนี้
โอ้ยเหมือนมันเห็นว่ะ
Next stage.
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ซะหน่อย
มาให้ไวเลย
มาแล้วเนี่ยเอาเลยอะไรก็ได้
ไอ้ลีแนอยู่แถว
Let's roll. Choose your destiny.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
Player 2.
แทงมัน
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบ
นี่แล้วถอยเลย
Next stage.
เรียบ
เรียบร้อย
ฟอสผิดตัวว่าไว้เหี้ย
Let's hope your armor save is high.
ถอยถอย
Stage.
หมดแล้วนากูหมดแล้วนา
It's a trap!
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
You asked for it. Next stage.
เหี้ยไปไหนแล้ววะ
นี่ไง
ยังแม่งเดินตามทาง
Otaku.
เอามาเดินมาเงี้ยเดินมาคีบตาม
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
D20 spaces.
สองตัวสองตัวติดตันอยู่เนี่ย
ได้ต่อได้หันมาเลย
มันกลับแล้วเนี่ยมันกลับเลยแล้วเอาเลยเอาเลย
Let's
เลย
กลัวไม่รอด
ไม่ได้เข้าป้อมได้เหี้ยเหลือชาโดว์เนี่ย
ไปได้ได้ เฮ้ยเฮ้ย
armor save is
เฮ้ยหลังหลังหลัง
รอดิวนะหลังหลัง
ตามหลังมาตัวสวนเปล่าสวนเปล่าสวนเปล่า
โอ้
ว้า
โอ้โห
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอไปน้อง
หวยซ่า
D20 spaces.
ปีคีก่อน
วิ่งไหมวิ่งไหมจะเปิดให้
Yeah, hold your horses.
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องกูเนี่ย
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
Your destiny.
เฮ้ยโดนแช่ว่ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนโดนว่ะ
Player two.
โอ้โห
เดี๋ยวดึงอีกชุดนะ
ไอ้พนุ่มเอา รวบสี่ แล้วมีเพื่อนต่อไหม ได้อยู่ เอาว่ะ ไปตัว damage ไปไหนวะเอาตัว damage อยู่บน เฮ้ยมึงกลับเถอะมึงอยู่2 คนเลยนะ ไอ้นิวไม่อยู่นะเว้ย
ใจเย็นเลยเพื่อนจะได้วินวอลแล้วใจเย็น
กลับใจเย็นใจเย็น
คิดว่ากูจะตายง่ายๆไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ได้ว่ามึงแต่ไอ้ข้างล่างอะ
เอาดิสัตว์
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
เอาไง
Next stage.
ตาย
เอาว่ะ
Choose your destiny. Next stage. Look, you asked for it. Let's hope your armor save is high enough.
ได้วะ
เฮ้ยมีอีกตัว
สองตัว
For it. Choose your destiny. Oh, you messed with the wrong otaku.
ไอ้เหี้ยแขนกูนู้นจะเอา
For massive damage.
เอาอะไร ไป
มันบนอ่ะ
ปาร์ตี้ตรงนี้เนี่ย
เอาคีป
จับปาร์ตี้ตรงนี้กัน
My turn.
ไอ้นุ๊กไปกับกูดิ
ไหววะ
ไปไหน
ไหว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 
มา
Your armor save is high enough.
เราไปมีผลนะวะ
เหี้ยตายไป
แล้วมึงกินโต๊ะจีนกันเหรอเนี่ย
D20 spaces.
ใช่ไหมผู้เข้าร่วมโคตรเยอะเลย
ไอ้สัตว์แจมแจม
เวลไม่มีเลยขอบ้างเถอะ
Moving D20 spaces.
มีวาดปะขอวาดปากมันคนหนึ่ง
มึงดูไอ้แคนดีโถโอ้มึงดูไอ้ แคน
My turn. You asked for it.
โอ้บิวไปไม่ทัน
เออเดี๋ยวกูซื้อ
เก็บตังค์ไว้เผื่อฝ่ายแค รี่อ่ะมึงดูคนเรา
Next stage.
เอาหวาดอยู่ในนก
แม่
เอาชิบหายแล้ว
สองอันสีส้ม
กระจอกจุ๋ย
Moving D20.
มาช่วยทันปะวะ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ทันมาดิ
วิ่งวิ่งวิ่ง
Player two.
ถอยลงล่างมานะถอยลงล่างมานะ
Attack the weak for massive damage.
ได้ละ
เหี้ยมันจะมาหากูอย่างเดียวเลย
เป็นอะไรวะ
Choose your destiny. Look! Player 2! Moving D20 spaces.
ไม่ถือว่ะ
It's a trap for
อ้อมเลย
กาเฟียสว่ะเวล8แม่งไล่เวล
คอน
แม่งไล่เวล13ว่ะไอ้สัตว์
ใช่เหรอวะเขากินอะไรมามันโหดนะ
เอาเหี้ยกูก่อนแล้วอ่ะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอจัดไปสามแล้วเหรอบอกเองแล้วไง
อ้าวไอ้เหี้ย
ตบเรียบนั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
อ้าว
Next stage. Choose your destiny.
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
D20 spaces.
ตัวอะไรวะไม่เคยเห็นตัวใหม่เลยเพิ่งมาเหรอ
ไอ้นุกนุกกลางเปล่า
Next stage.
เอออูกลางเลยก็ได้อูกลางเลยกลางเลยก็ได้
Let's roll.
ใช่เหรอวะ เออมึงกลางเลยแล้วอูมึงได้วิ่งแก๊ง
ไอ้เหี้ย ไอ้นุกไม่เล่นในนี่เหรอ ยักมัดไอ้เหี้ยมันเดี๋ยวนี้มันเล่นไอ้ตัวนี้เหรอ
เออนี่ไงเจ้าทุน
ระวัง
ตรงนี้เราปักไง
ระวัง
ไอ้นี่
ปักไงวะ
โง่ปักสีสวย ปักตรงนี้ดิที่เดิมอะ
ระวัง
ริมผา เฮ้ยสักทางเว้ย
Moving D20 spaces. My turn. Attack the weak foot for
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนจนได้
Moving
แม่งได้สองเลยอีกนิดเดียวเอง กลางอะโซอะ
Moving D20
หรือตัวอะไรวะนั่นไง
เห็นลิงมันปะอยู่แถวนั้นแหละ
My turn.
เออเห็นละ เดินมาอยู่
ถอยไป
Moving D20 spaces.
ระวัง
แป๊บแป๊บแป๊บ เกี่ยวได้ปะเกี่ยวได้ปะ
Your destiny. Player 2.
เอาไอ้
โอ้เหี้ยไปทำเหี้ยสักอย่างเลย
ไม่มันคิดตีลิงมันอยู่
Massive damage.
ไอ้เหี้ยถึงเดินสวนเนี่ยนะ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
My turn. Moving D20 spaces.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
Serial killer.
แม่มันจะหอมฉุย มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวนะ
ลงมาเลยแค่นี้เว้ย
You asked for it. Moving D20 spaces.
เฮ้ยมันทำไมพวกมึงมันช้าจังวะ
นี่ไง
นี่ไง
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
ถอยก่อนถอยก่อน
โอ้ยเหี้ย
โซ
หวาดเวิร์ดไม่เคยมีเลยเหี้ยนี่
เฮ้ยหวานไปแล้วไอ้เหี้ย
หวาดเหี้ยตรงไหนวะถามนะ
อุ้ย ได้บอกว่า เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตาย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
Next stage.
อุ้ยอู่รอดได้ไงวะ
Moving. It's a trap! You asked for it. Let's roll. Attack the weak point for massive damage.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ววะมาแล้ววะ
Choose your destiny.
เฮ้ยไม่ใช่ทางนั้นสิ
My turn. Finish him. Let's roll.
ไอ้เหี้ยไม่ถอยเลยวะ
กูยังไม่เข้าลึกจัง
ดูละ เห็นป่ะเห็นป่ะกูมากูหาไม่อยู่อ่ะ เออตีไป
ไอ้เหี้ยไม่เข้าลึกลึกชิบหาย
แซะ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 เลย
ล้างดิ
เดี๋ยวไอ้นุกตาย
ไม่รอเลยวะ
นี่มัน
ล้างไปเลยไม่ต้องนี่หรอก
กันวะ
เออ
มันตายก่อน
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
กูจะตายก่อนไงตอนหลัง
แล้ว
โอ้
ไปกลางหาย
เฮ้ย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  หนีไปนู่นละ
Messed with the wrong otaku.
สโลว์ละ
Attack the weak point for massive damage. Moving D20 spaces.
ตัวอะไรอ่ะ
ไปหลังเข้าหลังเข้า
Next stage. Spaces.
โอ้โห
ไอ้มันเช่นลงมา
Destiny.
ลงมาซ้อนเด็กข้างบน
D20 spaces. Choose your destiny.
เฮ้ยโซอยู่นี่
โอ้ยนู่นว่ะ วิ่งไปหาระเบิดดิ
Moving D20 spaces.
โซ
ตามเลยตาม
Let's roll.
โอ้โหโดนหนักๆครับ ไม่ตายไว้เข้าใจ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
Destiny.
มานาหมดว่ะ
Let's roll. Next stage.
เรียนติแล้วเฮียอยู่เขาแล้วถึงบอกว่า
Moving D20 spaces.
โดนชิงตายว่ะ อุ้ย
โอ้ยโดน
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
Player two.
เดี๋ยวโดนซ้ำเขาแล้วฉุย
เฮียนุโคตรเยอะ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
กลางน้ำตัวจริง
ตัวจริง
หน่อยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
Let's roll.
ไม่มีว่ะ
เดินไปดิดิหามันดิ
โอ้โหยังจางในเกียการ ให้กูมาทำอะไรเนี่ย
ช่วยด้วย
ไอ้สัตว์แล้วเสือกรอดเนี่ยมึงอ่ะ
ยังนั่น
ไอ้เหี้ย
มันทางของพี่
กูรอดยังไงวะ
เมื่อกี้ถ้ามึงไม่ยืนยิงก็รอด
เอามันต้องยิง มาขนาดนี้แล้ว ยิงดาบล่องนภาวะอุ้ยไอ้นุกขี้ออกเมื่อกี้
โอ้ยลอก
อีกที
แบบ
เฮียนุกแม่งโหด
กูจะแทงให้มิดเลย
เฮ้ย โอ้โหดู
เฮ้ยไม่ลงแล้วเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่เขาไล่มาแล้วว่ะ อ๋อ มียืนขู่หนุ่ย
มาแล้ว
ทำตัวหน้าอร่อยหน่อย
โซรอช้า
Attack the damage. Choose your destiny.
เข้าแล้วไอ้เหี้ยตันไม่โดนมาริเคนเฉย
นี่ไงโซ
Serial killer.
นี่มันขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
Is getting kidnapped.
เอาไหน
Real girls are out saving.
กลางมาเต็มแล้ว
Moving D20 spaces.
เก็บได้ตัวสองตัวก่อนค่อยไปเนี่ย
เอาได้ปะ
เลย
My turn.
โอ้โหเฮียวืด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 
Mess with the wrong otaku.
มันมีบน
เอาเอาวะเอาวะ
Let's roll. Use your
วะ นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
เด็กๆไปน้อง
ได้เวลาออกแล้วฆ่าไป3แล้ว
Wrong otaku.
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ โอ้ไม่รู้จัก นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ตบเลี้ยงลูก
อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
กลับแล้วนะ
อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
ไปแล้วจ้า
Next stage.
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
อ้าวจบแล้วเหรอ
Moving.
นั่นไง